สิบเจ็ด
สู้ๆนะ
อ๋อ พวกเจ้าคือโรงเรียนสื่อไหลเคอร์สินะ
ถูกต้องเจ้าเป็นใคร
ข้าชื่อเฟิงเซี่ยวเทียนเดี๋ยวคงได้เจอกันที่สนามประลอง สู้ๆเข้าล่ะ ล้มช้างหุยให้ได้นะ
แน่นอนอยู่แล้ว
เจ้าคือถังซานสินะ ก่อนจะเจอกับโรงเรียนของเราก็จะแพ้สักก่อนล่ะ
เออ
จะให้คนอื่นชนะโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ก่อนไม่ได้เด็ดขาดไม่งั้นหัวอูอาจไปเป็นแฟนคนอื่น
เจ้า เฮ้ย
เฮ้ย
หมอนี่บ้าหรือไง
หมอนี่เป็นบ้าแน่
การประลองรอบที่สิบสองกำลังจะเริ่มณบัดนี้เชิญสมาชิกโรงเรียนสื่อไหลเคอร์กับโรงเรียนช้างหุยเตรียมพร้อมได้แล้วค่ะ
โอ้โห ได้พักมั้งเปล่าเนี่ย กินอะไรมา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบที่สิบสอง เขาคือสหายคนเดิมของท่านโตโตค่ะ อย่างที่รู้กันสื่อไหลเคอร์ผ่านด่านอย่างยากลำบากชนะรวดสิบเอ็ดครั้งโรงเรียนชางหุยชนะแปดครั้งจากการประลองสิบเอ็ดครั้ง
ไม่เอาไม่เอาทีมนี้กระจอก
พวกโง่เง่า
ในสนามนี้อาจไม่น่าห่วงเท่าไหร่แต่เราก็ยังจะรอดูว่าโรงเรียนชางหุยจะยืนหยัดได้แค่ไหนพวกเรามาปรบมือต้อนรับทั้งสองทีมเข้าสู่สนามกันค่ะ
ไม่ว่าต้องทุ่มเทขนาดไหนก็ต้องฆ่าพวกมันให้หมด
ชนะแน่นอน
กระบวนต่อสู้ของโรงเรียนชางหุยค่อนข้างพิสดารตั้งแต่รอบคัดเลือกจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนส่วนของสื่อไหลเคอร์ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่จิงหลิงวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไวที่รับหน้าที่บุกปีกขวาเป็นคนถ่วงเวลาจนจบพวกเขาเตรียมรุกข้อเดียวหรือเปล่านะวันนี้สื่อไหลเคอร์ส่งปรมาจารย์วิญญาณจูจูชิงมาลงแทนจิ้งจูวิญญาจารย์สายช่วยเหลือหรือเพราะพวกเขาโรงเรียนชางหุยจะแข็งแกร่งกว่าโรงเรียนอัคคีโชติอีกงั้นเหรอ ทั้งซาน เราได้เห็นดีกันแน่ เรามาดูข้อมูลผู้ประลองทั้งสองทีมก่อนชมการประลองกัน
สื่อไหลเคอร์ปะทะช้างหุย
การประลองรอบคัดเลือกรอบที่สิบสองโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ปะทะโรงเรียนชางหุยเริ่มณบัดนี้
พวกเจ้าเข้ามาเลย
ดีเกินไปแล้วพวกเราโจมตีเลย
อย่าประมาท เราฟังข้าสั่งการรวมตัว
นายน้อยให้พวกเราซัดมันสักกระบวนก็จบแล้ว
วันนี้สมาชิกของชางฮุยที่ลงสนามมีสี่คนที่ลงสนามนี้ครั้งแรก รายชื่อคนที่ลงสนามไม่เหมือนกับที่อาจารย์ให้มา
ดีมาก ดูเหมือนเสี่ยวซานจะรู้แล้ว
รู้อะไรเหรออาจารย์ใหญ่
สมาชิกของชางฮุยที่ลงสนามวันนี้ส่วนใหญ่เป็นคนหน้าใหม่มีความเป็นไปได้อยู่สองข้อ
ข้อแรก ช้างหุยเตรียมจะยอมแพ้การประลองสนาม
ข้อสองการประลองในสนามก่อนหน้านี้พวกเขาซ่อนพลังเอาไว้
พวกเขาตั้งใจซ่อนพลังเอาไว้จนถึงเวลาต่อสู้กับพวกเราโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ที่แท้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป็นพวกขี้ขลาดตาขาว
โอ้ นี่
พวกเราอย่าบุบาม
เกิดอะไรขึ้นทำไมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ถึงยังไม่โจมตีตามหลักแล้วต้องเป็นคนบุกก่อนจะได้เปรียบนี่นาหรือว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์กำลังหยั่งเชิงโรงเรียนชางฮุยอยู่
แต่สถานการณ์แบบนี้ยังใจเย็นอยู่ได้ ดีมาก ในการต่อสู้สิ่งสำคัญคือห้ามประมาทศัตรู
ท่านคิดว่าทำไมทั้งสองฝ่ายถึงยังประวิงเวลาอยู่ พระเจ้าค่ะถังซานคงเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างจึงรั้งพิธีไม่ลงทันทีพระเจ้าค่ะ เด็กคนนี้จิตใจหนักแน่นนัก ดูเหมือนไม่ใช่แค่
บัดซบ ข้ายั่วยุถึงขนาดนี้ก็ยังไม่ลงมืออีก เจ้าหนักแน่นจริงๆแต่เมื่อเผชิญความแข็งแกร่งที่สมบูรณ์แบบกลยุทธ์และทักษะทั้งหมดล้วนไร้ประโยชน์
ในที่สุดก็เผยธาตุแท้แล้วสินะ
มิติมายาเจ็ดอสูร
ทีมนี้แปลกจริงอย่าดูถูกอย่าดูถูกดูนี่นะ
ทักษะประสานวิญญาณยุทธเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่ง
เขารู้จักด้วยเหรอ
ทักษะประสานวิญญาณยุทธเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่ง
ทักษะประสานวิญญาณยุทธเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่งเหรอ
รู้จักกันหมดเลยทำไมข้าไม่รู้จักอ่ะ
พลังน่ากลัวจริง
ดูดี
ไม่ใช่ทักษะประสานวิญญาณยุทธเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่งแผ่นดินนี้ยังไม่มีใครปล่อยทักษะประสานวิญญาณยุทธเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่งได้ นี่น่าจะเป็นการใช้ทักษะประสานอย่างหนึ่ง การประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วราชอาณาจักรในครั้งนี้ช่วยเปิดหูเปิดตาให้ข้าจริงๆ
พวกเจ้าจะได้ลิ้มรสมิติมายาเจ็ดอสูรเป็นพวกแรกและเป็นพวกที่ตายด้วยมิติมายาเจ็ดอสูรเป็นครั้งแรกด้วย
หลับตาซะ
มองอะไรไม่เห็นเลยเล็บ โอ้ยพลังน่าทึ่งจริงๆสมาชิกทั้งสองทีมหายไปไหนแล้ว
โอ้โห ยังไงยังไง
จริงนะเนี่ยข้าไม่รู้จักอยู่คนเดียวไอ้วิชา
พวกเด็ก
ไม่ได้ต้องหยุดการประลองสนามนี้ทันทีไม่งั้นเด็กๆอาจจะตายได้
ใจเย็นก่อนนั่นไม่ใช่ทักษะประสานวิญญาณยุทธเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่งเป็นแค่ทักษะประสานเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่ง
อ๋อเหรอ ต่างกันตรงไหนล่ะ
แบบแรกเป็นการประสานวิญญาณยุทธเข้าด้วยกันเป็นทักษะขั้นสูง อีกแบบเป็นการปล่อยทักษะวิญญาณประจำตัวออกมาประสานกัน แล้วจะเหมือนกันได้ยังไง
แล้วพวกเสี่ยวซานจะต้านทานไหวหรือเปล่า
สื่อไหลเคอร์ วันนี้เป็นวันตายของพวกเจ้า สื่อไหลเคอร์ จงอยู่ในบ่อแห่งความทรมานนี้โดยไม่มีสิ้นสุดไปเถอะ
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
พี่ พี่ซาน พี่ซาน
เสี่ยวซาน เสี่ยวซาน
นายน้อย
พี่
เสี่ยวซาน
พี่ซาน
นายน้อย
ทุกคน ไม่ใช่แล้ว
แล้วพูดมากความจะมีประโยชน์อะไรนี่อาจจะถึงตายได้เลยนะ
เขาล้อเล่นนะ เขาเองก็เห็นเสี่ยวซานเป็นลูกชายแท้ๆ เกิดเรื่องแบบนี้จะไม่กังวลได้ยังไง
โอ้ยเจ้า ใช้เวลาม
องไม่ออกแล้วว่าชางฮุยใช้ทักษะควบคุมอะไร
เนตรปีศาจสีม่วง เทียบกับฝันร้ายของสือเหนียนแล้วพวกเจ้ายังห่างชั้นมาก
เจ้าเคยเจออาจารย์สือเหนียนจริงๆด้วย ต้องไม่ผิดนะ ของสิ่งนั้นอยู่ที่เจ้าสินะ <laughs> ในเมื่อมีโอกาสก็ต้องลงมือซะแล้ว
พวกคิดจะฆ่าข้าเหรอสิไม่กลัวผิดกฎการประลองเหรอ
<laughs> ในมิติมายาอสูร ด้วยวิธีการของข้าการตายของเจ้าก็จะเป็นแค่อุบัติเหตุ สื่อไหลเคอร์ ลาก่อนนะ เป็นไปได้ยังไง
นี่เป็นคำขวัญโรงเรียนช้างฮุยของพวกเจ้าหรือยังไง
นี่เจ้าทำได้ยังไงเนี่ย
มิติมายามันแค่ภาพลวงตาถ้าภาพลวงตาถูกเปิดเผยคนที่สร้างเรื่องจะต้องรับโทษสถานใดกันล่ะ
ร่างกายขยับไม่ได้เลย
นั่นไงเอาแล้วไง ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยสู้กันยังไงมองไม่เห็นเลย
นักเรียนของโรงเรียนช้างฮุยล้มกันหมดแล้ว
เจ้าถังซานคนนี้
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อเสี่ยวซานบาดเจ็บนี่
อย่างนี้นี่เอง
ฮะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เป็นการประลองที่ดุเดือดที่สุดนับตั้งแต่เริ่มรอบคัดเลือกมาโรงเรียนสื่อเลเคอร์ชนะอีกแล้ว
โอ้ โหสื่อไหลเคอร์ยับเลยงานนี้ รอบต่อไปจะไหวไหมเนี่ย แมตช์นี้หวาดเสียวเลย นั่นน่ากลัวกันนะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
เสี่ยวซานเป็นยังไงบ้าง
อาจารย์ฉิน ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เราแค่แกล้งทำเนี่ย
ดูสิ
ดูดิ
สภาพเลย
ตายไหม
เสี่ยวซาน เจ้าโหดไปแล้ว เจ็ดคนนั้น คงสู้ต่อไม่ได้แล้ว
พวกเขาตั้งเป้าแล้วว่าจะไม่เป็นมิตรกับเรา บางทีครั้งหน้า มิติมายาอาจจะเปลี่ยนเป็นของจริง
ฮะ พี่ซานถ้าคิดเหมือนพี่เมตตาต่อศัตรูจะเป็นอันตรายต่อตัวเอง
อืม
เดี๋ยวซานมานี่หน่อย นักเรียนโรงเรียนชางฮุยสภาพจิตใจสาหัสมากแพทย์เฉพาะทางวินิจฉัยว่าพวกเขาจะฟื้นคืนสติไม่ได้ เสี่ยวกังนำเพื่อนที่ร่วมประลองหลบไปซ่อนตัวเรียบร้อยแล้วเจ้าในฐานะที่ยืนอยู่ในสนามเพียงคนเดียวจะถูกสอบสวน
หากคนสอบสวนถามว่าในสนามเกิดอะไรขึ้นเลยครับ ข้าควรจะทำยังไง
<laughs> ก็บอกว่าไม่รู้ไง
หา
<laughs> ก็แค่ยืนยันว่าเจ้าไม่รู้อะไรเลยอะว่ามาก็เหมือนผู้ชมในสนามที่ไม่รู้นั่นแหละมองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เออ ผอ.ท่านหมายความว่า
พี่ใหญ่ฟู่เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านนี้เนี่ย
เออนี่ด่าเลยชม <coughs> อย่าหักหน้าข้าสิเออเสี่ยวซานจำได้หรือเปล่า
จำได้เลยครับ
เออดีตอนนี้เจ้าก็ไปพักที่ห้องพักก่อน ถึงเวลาแล้วข้าจะส่งคนไปเรียกเจ้าเอง
ครับ
ผอครับคณะกรรมการมาแล้ว
เร็วจังแฮะใครมาบ้าง
นิ่งเฟิงจื้อกับท่านซาลัสคนของสำนักวิญญาณยุทธกับราชวงศ์ร่วมตรวจสอบเหรอ
เออ งั้นก็ไปเจอพวกเขาหน่อยแล้วกัน
ผอ.ฟู่หลันเต๋อท่านอาจจะรู้จุดประสงค์ที่เรามากันแล้ว โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ทำร้ายนักเรียนโรงเรียนชางหุยในระหว่างการประลองถึงขั้นสติเลอะเลือนจะอธิบายว่ายังไง
ว่าไงนะนักเรียนโรงเรียนชางหุยกลายเป็นคนบ้าอย่างนั้นเหรอ
ใต้เท้า ถึงนักเรียนโรงเรียนชางหุยจะเจ็บหนัก แต่เด็กของสื่อไหลเคอร์ก็ไม่ต่างกันนี่ครับ ขอท่านโปรดอย่าลำเอียง อย่ามาแกล้งโง่ พฤติกรรมตั้งใจสังหารเช่นนี้ข้าไม่ปล่อยง่ายๆแน่เด็กนักเรียนที่ร่วมประลองออกมาข้าจะสอบสวนทุกคน